วันนี้เอาภาพบรรยากาศการเปิดงาน 128 ปี เมืองคนงามของเมื่อวานมาฝากกันค่ะ บรรยากาศงานสนุกสนานมาก การเดินขบวนเนี่ยเริ่มต้นประมาณ 4 โมง แต่ละตำบลค่ะก็เอาจุดเด่นของตำบลตัวเองมานำเสนอ วันนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นางรำของแต่ละตำบลมาฝากค่ะ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อธนพรค่ะ
โอเค วันนี้รู้สึกไงที่ได้มาร่วมงานนี้คะ
ตื่นเต้นและภูมิใจมากค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งใน 128 ปีของบ้านโป่งค่ะ
อยากให้ชวนคนมาเที่ยวบ้านโป่งนะคะ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ของอำเภอบ้านโป่งและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดราชบุรีนะคะ มาร่วมมาเชียร์นางรำบาสโลปของกลุ่มแม่บ้านและสตรีของอำเภอบ้านโป่งและมาชมสินค้าและผลิตภัณฑ์ของบ้านโป่งเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อธนพรบุญย้อยค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
71 ปี
วันนี้รู้สึกไงคะที่ได้มาร่วมงาน 128 ปี
ใจจ้ะ ก็ดีจ้ะ ดีใจมากค่ะ
ขอความน่ารักของบ้านโป่งสักหนึ่งประโยคให้คนมาเที่ยวบ้านโป่ง
ความน่ารักของบ้านโป่งก็มีคนใจดีอ่ะคือมาแล้วจะยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ขอให้มาบ้านโป่งกันเยอะๆนะบ้านโป่งเมืองคนงาม
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณพจนาถสวัสดีค่ะน้องอ้อม ชื่ออะไรคะชื่อเล่นกันนะ
ชื่อไก่ค่ะ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
69 ค่ะ
รู้สึกยังไงที่ได้ร่วมงานนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เต็มใจ
ป้าบ้านโป่งน่ารักยังไงบ้าง
น่ารักค่ะ ของกินเยอะ มีโรงงานเยอะ ความเจริญมาบ้านโป่งแล้ว
โอเคขอบคุณจ้าสวัสดีนิดนึงนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ้งค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 34 ค่ะ
วันนี้พี่กุ้งรู้สึกไงที่ได้มาลำในงานนี้
ก็อันนี้ไม่ใช่คนบ้านโป่งนะคะ แต่ว่ามาอาศัยอยู่บ้านโป่ง ปีนี้เป็นปีที่ 2 ดีใจค่ะ ที่ได้มาร่วมงานตรงนี้
โอเคเชิญชวนคนมาเที่ยวบ้านโป่งให้หน่อยค่ะ
มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ ฝากมาท่องเที่ยวค่ะ มีของกินโอท็อปหลาย ๆ อย่างค่ะ พื้นที่หลาย ๆ ที่ค่ะ ที่มีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่านิยมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นอกจากความสนุกของขบวนเปิดพิธีเมื่อวาน ก็ขอบคุณหลาย ๆ คนที่จำกันได้นะคะ งานมีถึงวันที่ 10 นี้ ใครยังไม่ได้มาต้องรีบมาเลยนะ มีของกินของใช้ให้เลือกช็อปกันเยอะมาก ขอจบคลิปด้วยความสนุกสนานของเด็กรัตนะนะคะ เห็นแล้วอยากเข้าไปร่วมเต้นด้วยเลยค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวความน่ารักของบ้านโป่งให้ฟังกันอีกนะคะ แต่จะเป็นที่ไหนอย่าลืมกดติดตามนะ